สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปูอยากให้คุณใช้สติและมีวิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ ก่อนหน้านี้ปูขออนุญาตเปิดไพ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูไปแล้วแต่ว่าแบตหมดเนาะ <laughs> ก็เลยต้องมาเริ่มเริ่มกันใหม่นะคะ ขออนุญาตดูอดีตของชาวราศีธนูนะ ชาวราศีธนูเนี่ยก่อนหน้านี้มีการงอนกันนะคะ มีการทะเลาะกัน การฟาดฟันอารมณ์ใส่กันเนาะ อาจจะมีคำพูดบางอย่างที่มันไม่ถูกหูทำให้งอนกันไป แล้วก็ด้วยตัวเขาเนี่ย ตัวเขาก็เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายกับคำพูด อยากให้เราเอาใจ แต่ว่าตัวเองก็ไม่เอาใจเรานะ มันเลยทำให้แบบต่างคนต่างงอน ต่างคนต่างนิ่งแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ซึ่งปูก็บอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างแฮปปี้มากนะ กับการที่ที่ห่างเขาสักพัก บางคนก็อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆเป็นเรื่องที่มันแบบคาราคาซังกัน หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยเฉพาะตัวที่ยังไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันมากนัก เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาเนี้ยพอคุณห่างกันไปเนี่ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงถึงความสบายอกความสบายใจ แต่ถามว่าเลิกรักไหมก็ไม่ได้เลิกรักนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นภาวะของการที่แบบว่ายังผูกพันอยู่แต่ขอห่างกันสักพักดีกว่าประมาณนี้ค่ะ นะคะ แต่ว่าปูมองว่านะเวลานี้เร็วๆนี้เนี่ยเขาจะเริ่มกลับเข้ามาแล้ว แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะกลับไปคืนดีกับเขาทันทีนะ คุณยังอยากที่จะลองเชิงดึงเชิงกันอยู่ เพราะว่าเขาก็มีบางอย่างที่เขาจะต้องปรับปรุงตัว แต่ปัญหาเนี่ยมันจะติดอยู่ตรงที่ว่าคุณเองก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆว่าปัญหาของเขาคืออะไร ด้วยการที่เขาคุณอาจจะรู้นิสัยเขาดีก็ได้ รู้จักเขาดีนะคะ รู้จุดอ่อนเขาดี คุณก็เลยรู้ว่าการที่พูดจาอะไรแรงๆไปเนี่ยอาจจะทำให้ยิ่งสถานการณ์มันเลวร้ายลงไป แต่ขณะเดียวกัน มันก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันหน่อยเนาะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ แล้วเขาก็จะปากหนักเขาจะไม่ยอมอ่อนหรือแสดงท่าทีอะไรให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นภาวะของการที่ว่าคุณรู้แหละว่ายังไงซะเขาอะก็ต้องกลับมานะคะ แต่ว่า เขาก็ต้องกลับมาใน ใน status หรือในสถานการณ์ที่เขาต้องกลับขอโทษเรา มันเป็นการงอนอะ หลักๆสำหรับไพ่ของปูกองนี้เนาะมันก็จะเป็นไพ่ของการที่ชาวราศีธนูเนี่ยอยากให้คนรักของเราหรือคู่กรณีของเราเนี่ยเออแสดงความอ่อนหวานแสดงความโรแมนติกหรืออย่างน้อยก็ลดอีโก้ลงมาคุยกันบ้างเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมี trick นะคะ tricky เนาะหรือว่ามีแบบว่า มัญญา มีการวางแผนหรือว่ามีการที่จะเออทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ ให้เขารู้สึกว่าเราสำคัญแล้วเขาต้องยอมลดอีโก้ลงเพราะว่าไพ่ได้ไพ่ Emperor มา จริงๆคุณรักคนคนนี้มากนะ อืมคุณรักคนคนนี้มากแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนสำคัญในชีวิตคุณเลยบางคนอาจจะแต่งงานแล้วเป็นพ่อของลูกเป็นคนที่ดูแลคุณดีเป็นคนที่แบบสำคัญกับคุณแล้วคุณก็รักเขาแต่เพียงแต่ว่าเขาอะข้อเสียของเขาคือเขาเป็นคนปากหนักอีโก้สูงมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อะมันขาดความรักความโรแมนติก แล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พยายามอยู่ข้างเดียวนะคะในความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีการงอนอยู่นะคะแล้วก็ยังมีการที่ยังเก็บความรักความรู้สึกเอ้ยขอโทษค่ะคุณยังเก็บความรู้สึกด้านลบของคุณเก็บไว้นะคะแล้วก็ เหมือนกับตอนนี้คุณยัง เขาเรียกว่ายังเหนื่อยเนาะ มันมีภาวะของการที่แบบว่าเก็บแต่ความรู้สึกลบๆเก็บแต่ความเออคิดไม่ดีไม่อยากไปต่ออยากเลิกเหนื่อยแล้วไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นเป็นภาวะของการที่เออ toxic คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมัน toxic เพราะว่าคุณรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็คุณก็รักเขาคุณก็ยังอยากไปต่อเพราะฉะนั้นแต่จะทำยังไงล่ะให้เขาแบบ กลับมาหาเรา โดยที่เขาก็ต้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในในไพ่ของปูเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักคุณมากนะเขาเป็นคนที่สนใจคุณรักคุณมากนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยที่ที่อีโก้ของเขาด้วยฐานะของเขาด้วยอำนาจที่เขามีเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้อาจจะมีเรื่องของระยะทางอย่างนี้หรือเปล่าที่เข้ามาเนี่ยมันเลยทำให้คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ในไพ่ไฮโรเฟนหัวกลับมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะคุยกันได้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของศาสนาอาจจะเป็นด้วยเรื่องของเอ่อ ไลฟ์สไตล์ความคิดความเชื่อครอบครัวมันจะมีปัญหาอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้คุณไม่แน่ใจว่าความรักตรงเนี้ยมันจะไปต่อได้ไหมและตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาสำคัญตัวเองมากๆแล้ว เขาเป็นคนคุมสถานการณ์ความรักครั้งนี้อยู่มันก็เลยทำให้คุณแบบอยากรู้สึกอยากเป็นอิสระนะคะในความสัมพันธ์นี้อยาก อยากปลดปล่อยอยากมีความรักที่มันเสรีอยากที่จะเออรู้สึกฟรีมากกว่านี้ แต่ดูจากไพ่ปูแล้วเนี่ยคุณสองคนน่ะยังไม่ได้ตัดกันตัดกันไม่ขาดแน่นอนเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณได้ The Chariot นะคะ Chariot เนี่ย มันหมายถึงระยะทางเนาะ ความรักที่มันห่างไกลกันหรืออยู่ในภาวะของการที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงมันก็ มันก็ยังต้องอดทนคบกันต่อไปนะคะมันยังไม่มีการเลิกกันง่ายๆ The Magician นอกจากที่แปลว่า tricky หรือการที่คุณจะต้องแบบใช้ความรู้ความสามารถการดึงดึงความสนใจจากเขาแล้วเนี่ยมันก็ยังแปลได้อีกความหมายหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ปรับตัวเข้าหาเขา นะคะเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อแต่ปูมองว่าในตอนนี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ตามที่มันได้ได้แยกทางกันหรือมันได้ห่างกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยยังไงซะเขาก็ต้องกลับมานะคะเพราะว่ามันได้ ในออฟวอนเนาะเข้ามาแล้วเนี่ยปูมองว่าเขายังพิศวาสคุณนะยังมีความสนใจคุณนะแล้วเขาก็ยังมอง เห็นโอกาสที่มองเห็นโอกาสที่ที่มันจะเป็นไปได้อยู่ นะคะยังมี passion ในตัวคุณเขาก็ยังอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพียงแต่ว่าคนนี้อาจจะแสดงออกไม่เก่งเป็นคนที่พูดน้อยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ อืมขออนุญาตเปิดไพ่เขาหน่อยเนาะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดอะไรอยู่ ใน King of Cups นะคะใน Ace of Swords เขาไม่ค่อยรู้ตัวเองนะ ว่าเขามีปัญหา เขามองว่าจริงๆเขารักคุณนะคะรักคุณมากแล้วก็แต่เขามองว่าคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนขี้งอนไปหน่อยใช้อารมณ์มากไปหน่อยนะคะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการยังไง แต่ว่าในเรื่องของความรักความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็จริงจังมากๆนะคะคุณยังเป็นครอบครัวกันอยู่เนาะได้ไพ่สิบเหรียญกับสิบถ้วยเข้ามานะคะคือมันมันยังตัดกันไม่ขาดแหละ เพียงแต่ว่าในตอนนี้มันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันพูดคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกันคุณเองก็อาจจะมองในมุมมองของตัวเองว่าอยากให้เขาสนใจเรามากกว่านี้ส่วนในตัวเขา เขาเองก็มองว่าทำไมคุณเอาแต่ใจจังเลยเขาเอาเอาใจไม่ถูกอาจจะด้วยต่างคนต่างยังไม่ได้เคยเปิดใจเคลียร์กันหรือไม่เคยพูดกันหรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นช่วงที่แบบภาวะบ้างานมากๆนะคะหรือนิสัยของเขาเป็นคนที่อย่างที่ปูบอกว่าเขาอีโก้จัดเขาก็อาจจะปากหนักไม่พูดไม่จาหรือเขาอาจจะบางครั้งก็อาจจะนึกถึงแต่ในมุมมองความรู้สึกของตัวเองเกินไปโดยขาดความรักความโรแมนติกกับคุณนะคะ ทีนี้ได้ไพ่ Oracle Card นะคะได้ไพ่ You deserve love นะคะ You are lovable ก็คือไพ่บอกว่าคุณอะเหมาะกับการที่จะได้รับความรักนะเพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนที่อ่อนหวานคุณเหมาะที่จะได้ความรักที่ดีเหมาะกับการถูกรักนะคะ <laughs> ไพ่ก็ก็ออกบอกมาค่อนข้างตรงกับสถานการณ์เนาะว่าตอนนี้คุณอาจจะถูกหมางเมินหรือว่าถูกไม่ไม่สนใจนะคะไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าคุณอะสมควรที่จะได้รับความสนใจตรงนี้นะจากเขานะนะคะ ได้ release your ex นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีคุณค่าอยากหลุดออกจากตรงนี้ไปแต่ว่า คุณยังรักเขาอยู่และเขายังรักคุณอยู่ความสัมพันธ์มันไปได้ดีเนี่ยเขาอยากให้คุณเนี่ยลืมพลังงานลบตรงนี้ไปนะคะลืมสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้อภัยเขาเรียนรู้เขานะคะพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วความรักมันจะดี Chariot เนี่ย ขอเสริมนิดนึงว่ามันเป็นไพ่ของการที่ ตัดกันไม่ขาดนะคะ อืมถึงแม้มีอุปสรรคอะไรยังไงซะสองคนนี้ก็ยังจับมือสู้กันอยู่เพียงแต่ว่าอุปสรรคตอนนี้คือคุณสองคนไม่ยอมคุยกันไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันไม่ยอมเปิดใจคุยกันนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องแบบเออ คุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็พยายามที่จะใจเย็นแล้วก็คุยกัน ให้ได้นะคะเพื่อหาทางออกที่ ที่ที่มันดีกับพวกคุณสองคนนะคะ ได้ reconciliation นะคะก็คือ someone from your past returning to your life นะคะก็หมายถึงว่าคนจากอดีตกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือคนของคุณนี่แหละค่ะ นะคะเขาน่าจะเป็นคนธาตุไฟเนาะได้ทั้ง Emperor แล้วก็ได้ Knight of Wands เข้ามาคนธาตุไฟแน่ๆแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ sensitive เหมือนคนธาตุน้ำนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีธนูปูก็สรุปสั้นๆว่าให้เปิดใจคุยกันนะคะใครที่มีปัญหาอะไรกันอยู่อยากให้คุยกันปรับความเข้าใจกันมันอาจจะมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วในในในชีวิตคู่แต่ว่าถ้าคุณสองคนยังรักกัน มันก็จะสามารถฝ่าฟันกันไปได้ด้วยดีอะค่ะสำหรับชาวราศีธนูก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ